โอ้ยทำไมพี่น้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยบอกมันไม่ดีเหรอลองทำแรงๆกว่านี้สิจะออกมาเยอะกว่านี้เลยนะเออจูก็มองหน้าแบบทำไมชอบเหรอชอบแบบนี้เหรอ
เออ เออ
อืมโอ๊ยแบบมันเสียวทำไมทำอย่าจี้แบบนั้นได้ไหมโอ๊ยแบบหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเธอหยุดก่อนไม่ไหวแล้วอยากแบบโดนเสียบเข้าไปข้างในแล้วอะ อืม
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 18 ล้านปีขึ้นไป หากใครอายุไม่ถึง ปิด ปิดเดี๋ยวนี้ ไป
วันนี้พี่จูนมีเรื่องอะไรมาเล่า
จริงๆก็อันนี้เป็นเรื่องเมื่อวานเลยเมื่อวานเลย
เมื่อวานที่เพิ่งกลับมากรุงเทพเหรอ
อ่าใช่จัดไป5 คน
ว้าย
<chuckles>
ห้าคน
คือมันแบบไอ้เข้าใจผมแบบมันกระหายแบบมันหิวมันแบบมันอยากโดนหนักๆมันอยากโดนจัดหนักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออเอา
เอ้ย
มันเป็นมายังไงมันห้าคนเนี่ย
พูดพูด ก็ น้องคนเนี้ยก็เป็นคนเดิมจากครั้งก่อนที่ว่าน้องเคยพาเพื่อนเขาอะมาสวิงจูน
ครับ
แอดจำได้ไหมที่ว่า331อะนั่นแหละน้องเขาก็พามาสวิงก็คือบอกทักหาน้องเขาไปน้องก็เลยบอกว่าพี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมจะมาหาก็เลยไปพักอยู่ใกล้ๆกับที่พักของน้องเขาคือ
อ่า อ่า
จูนจำได้ว่าห้องน้องเขาอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ครับ
ก็เลยพยายามพักใกล้ห้องน้องเขามากที่สุดก็ห่างกันประมาณกิโลหนึ่ง2
อืม
กิโลแล้วทีนี้น้องก็เลยแบบไปดิวเพื่อนมาไปดิวเพื่อนมาเลยคนหนึ่งตามจริงดิวมา2 คนแล้วอีกคนหนึ่งอะไม่ว่างไปธุระ
อ๋อ
แล้วทีนี้จูนก็ไปได้เด็กจากในแอปโอมิคนหนึ่ง
อืมอืมอืม
ก็คือเพิ่งคุย9 โมง 9:20น้องมาหาเลยอืม
ในแอปอะเหรอ
ใช่ใช่ในแอปโอมิ
เออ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 
เออก็คืออย่างว่าแหละแอปนี้คือมันแบบหาแบบคู่บางคนก็แบบเอาแบบ one night stand เออเอาแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับครับ เออ
ก็เลยบอกน้องว่าพอดีว่าพี่อะบอกน้องคนที่อยู่ในโอเมก็บอกว่ามาได้นะถ้าจะมาหาคือมันห่างกันแค่4 กิโลเอง
อืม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 
น้องก็เลยบอกว่ามาได้นะผมว่างแต่ถ้าผมเสร็จผมก็อาจจะไปเอาของเลยผมอยู่นานไม่ได้นะเราก็เลยบอกว่าได้ไม่เป็นไรจูก็เลยบอกน้องมันไปว่าแต่พี่อะมีเด็กมาด้วยนะอีก2
อืมอืม
คนเราโอเคหรือเปล่าอืมน้องก็เลยบอกว่าผมได้นะแต่ว่าเขาอะจะกล้ามาหรือเปล่าจูก็เลยบอกไปว่าเขา2
เออโอ้โหเออ
คนอะมาอยู่แล้ว
ครับ
เด็กพี่2 คนอะมาอยู่แล้วก็คือยังไงคือตั้งใจกันจะมาอยู่แล้วแหละเออแล้วพอน้องเขามาถึงปุ๊บอ่ะ2
อืม
คนนู้นมาก็มาเจอกันทักทายกันปกติเลยแล้วก็บอกชื่ออ่ะให้ต่างคนต่างรู้จักกันพอมาถึงปุ๊บเด็กจูนคนที่ว่า
อ่า
เราเคยแบบสนิทกันตั้งแต่นู้นนะนะน้องเขาจะเป็นคนดิวหาเด็กมาให้เนี่ย
อ๋อ
น้องมาถึงปุ๊บก็เข้ามากอดเลยคือน้องเขาจะลุกเลยคือด้วยความที่แบบน้องอะชอบเรา
อ๋อ เออ
ชอบเรามากๆเออแต่ก็คือแบบมันไม่สามารถเป็นแฟนกันได้อะแอดนึกออกเปล่า
ครับ เออเออ
แต่ว่าเราจะดีลกันเราจะเอากันนานๆทีจะได้เจอกัน
อืม
แล้วทีนี้น้องก็เข้ามาปุ๊บเข้ามาซบซบไม่พอก็คือน้องแบบน้องบุกใส่เลยน้องบุกใส่เลย
มันหิวกระหายอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนสอง เออใช่ๆคือน้องแบบบุกใส่แล้วแบบมากอดมาไซ้คอแล้วแบบแล้วตอนนั้นคือใส่ผ้าขนหนูอยู่น้องก็แบบดึงผ้าขนหนูออกเลยอืมส่วนสองคนนั้นก็คือแบบโอ้โฮเอาเลยเหรอแล้วทีเนี้ยน้องก็บอกว่าเอาเลยสิจะรอทำไมพี่เขาก็หิวอืม <chuckles>
คือเข้ามาทั้งหมดกี่คนสามคนใช่ไหมกับเพื่อนเขาอีกสองคนเหรอ
พี่เขาก็ ใช่ๆใช่อันเนี้ยคือรอบแรกก่อน3คน
เออ เออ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 
ใช่แล้วก็ทีเนี้ย เด็กของจูนอะน้องมันก็เข้ามาคือเขาก็พยายามแบบว่าให้เขาอะขึ้นคือทำให้เราก่อนอย่างเงี้ยส่วนอีก2คนก็พอเห็นว่าอีกคนหนึ่งบุกแล้ว2คนนั้นก็บุกเข้ามาเลยเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็พอแล้วทีนี้จูนก็เลยแบบผลักน้องเขาลงก่อนคนแรกนะผลักน้องเขาลงก่อนแล้วก็พยายาม
อ่า
MK ก่อนเล่นหัวดูดหัวอมมวกมวกมวกเข้าไปเล่นกินไข่น้องสักใบสองใบไข่สองใบก็ให้มันอยู่ในปากอย่างเงี้ยเออเล่นหัวนมน้องนิดหน่อยเราก็พยายามบิวให้เขาเหมือนกันคือแล้วพอน้องเขาจะนั่งพิงกำแพงอยู่บนที่นอนใช่ไหมแอร์
อ๋อ เออ อืม
จูก็นอนราบไปนอนคว่ำแล้วก็ราบไปแล้วก็อมให้น้องเขาแล้วส่วนอีกคนนึงอะพอเขาเห็นว่าจูนกับน้องเนี่ยเริ่มแบบเริ่ม feel มันแบบเริ่มมาแล้ว
เออ
เด็กของจูนก็เลยบอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่ต้องรออืม
โอ้เขายังเกรงใจอยู่เหรออีกสองคนน่ะ
ใช่ๆๆอีกสองคนยังเกรงใจอยู่
โอ้ย
แล้วทีเนี้ยเด็กเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเกรงใจมาเลยทีนี้จูนก็เลยบอกเขาสองคนว่าจะรออะไรมาเลยเออก็บอกว่าจะรออะไรเธอจะรออะไรมาเลยเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
บอกไม่ต้องเขินนะก็เลยบอกเขาสองคนว่าไม่ต้องเขินอยากทำอะไรอยากลองแบบไหนมาได้เลยจัดได้เลยเต็มที่เออคือเราก็แบบพยายามพูดกับเขาเพื่อให้เขาแบบผ่อนคลายเนาะ
อ๋อ เออ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็มาเลยมาทางข้างหลังเราอะ
เออ
มาตีตูดเรามาแหย่ให้แบบมาแบบอ้าที่พี่ให้เออมาอ้ามาแหวกส่วนอีกคนหนึ่งก็มาจูบด้านหลังเราแล้วก็แบบเอามือล้วงล้วงที่หน้าอกแล้วก็มาเล่นเล่นเล่นคลึงคลึงคลึงหัวนมอืม
เออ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  เออ
แล้วพอสักพักหนึ่งจูนก็ลุกขึ้นทีนี้น้องคนที่น้องเด็กจูนอะนะเขาก็ผลักจูนนอนเลยแล้วทีนี้สองคนก็มาคนละข้างอีกคนนึง
ครับ อื ม
นมข้างหนึ่งอีกคนนึงนมข้างหนึ่งอีกคนนึงยืนอยู่แล้วก็แบบมาลงเล่นข้างล่างแล้วแบบเรารู้สึกว่าโหยแอนมันรู้สึกแบบ feel เดิมบรรยากาศเดิมแบบมันได้มากๆเลยอะแล้วแบบ
เออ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 
ความที่แบบเรากับน้องคนเนี้ยเราไม่ได้เจอมา4 ปีแล้วพอเรามาเจอรอบเนี้ยแล้วแบบอุ๊ยมันใช่มันแบบความต้องการที่เราต้องการเลยคือแบบมันโอเคมันฟินแล้วก็พยายามแบบให้เขาอะดูดเลียแรงๆคือให้เขาอะทำให้เลยแบบ
อืมอืม ครับ เออ
ไม่ต้องทะนุถนอมอะเพราะเราเองเราเป็นคนแบบไม่ชอบแบบความทะนุถนอมเนาะ
อือฮึ
เราชอบให้เขาแบบหนักๆมาเลยเต็มที่มาเลยเออดุดันมาเลยใช่ใช่อย่างนั้นแหละมันโอเคไง
ดุดันมาเลย เออ
feel มันได้กว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องมาสงสารเรา <chuckles>
เออเออ
แล้วทีนี้เขาแบบทั้งบีบทั้งบีบทั้งกัดแล้วแบบหัวนมคุณยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยทั้งบีบทั้งกัดแล้วก็แบบตีนมอะไรอย่างเงี้ยตีตูดแล้วอีกคนนึงก็ใช้นิ้วแหย่ให้เลียให้แล้วก็ไอ้สองคนเด็กจูนกับน้องอีกคนนึงที่เขาดูดนมให้เราเนี่ย
เออ
เขาก็จับขาเราอะอ้า
เออ
คืออ้าให้ขาจูนอะพาดไปที่ขาของพวกเขาใช่ไหม
เออ
ซ้ายขวา เพื่อให้ขามันจะได้อ้ากว้างๆ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมือเขาอะก็จะเล่นเม็ดคือแบบตอนนั้นอะคือน้ำแบบมันจวบจวบคือน้ำเยอะมากแบบ
คือตอนนั้นน้องสองคนเขาแบบว่าเขาผ่อนคลายยังเขาเริ่มแบบ
มันแบบ ใช่ใช่เขาผ่อนคลายแล้วเขาแบบ
เออ
คือเขารู้สึกว่าจูนรู้สึกว่าเขาอะแบบไม่เกร็งแล้วไม่เกร็งเหมือนตอนแรกที่มาถึง
อ๋อ ครับครับ
ก็คือแบบชิลแบบเขาฟินมากเออแล้วพอเขาทำอะไรให้เราอะแล้วทีเนี้ยคือน้ำด้วยความที่แบบพอน้ำเยอะใช่ไหมเขาบอกโอ้โหทำไมพี่น้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยบอกมันไม่ดีเหรอลองทำแรงๆกว่านี้สิ
เออ โอ้
น้ำมันจะออกมาเยอะกว่านี้เลยนะเออ้บอกน้องเขา
โอ
แล้วทีเนี้ยน้องเขาก็ทำแรงแรงแบบน้องก็ยัดนิ้วเข้าไปแล้วแบบหวิดน้ำอะโอ้โหแอร์ตอนนั้นคือแบบมันเสียวมากมันเสียวแบบเฮ้ยมันแบบทนไม่ไหวอยากแบบอยากโดนอยากโดนแทงแล้วอยากโดนแทงแล้ว
ครับ เออ
แล้วพอไอ้คนที่อยู่ข้างล่างอะทีเนี้ยอะดึงจูนอะขึ้นใช่ไหมทีเนี้ยเขาจับจูนอะอะท่าหมาเลยทีนี้น้องเขาก็เสียบใส่พอเขาเสียบใส่เราปุ๊บอีกสองคนอะก็เดินวนไปบนหัวเตียง
อืม ครับ
แล้วก็มายืนประกบกันคู่ด้านหน้าจูน
เออ
แล้วก็เอาเคเนี่ย
เออ
มาชนกันเพื่อจะให้เราอะอมให้สองอันอะเข้าในปากเราอืม
โอ้ โอ้ โห
แล้วทีเนี้ยแล้วแบบแล้วน้องก็แบบก็บีบนมขยำนมส่วนอีกคนนึงก็เอาเราด้านหลังอยู่เอาแบบท่าหมาเนาะแล้วก็แบบตีด้วยแบบกระแทกแรงมากคนเนี้ยคือแบบ
เออ โอ้ยหลีกคำหน่อย
อ่าคือ แบบโอ้โหไซส์ดีงานดีไซส์ดีงานดีแล้วอีกอย่างหนึ่งแอดที่มันดีคือน้องของน้องเขายาวด้วย
อ่าฮะ
ของน้องเขายาวโอ้คือแบบอือหือ มันถึงหมดมันถึงข้างในอะเออจุด
ครับ
G-spot แล้วแบบมันเสียวมันเสียวแล้วยิ่งพอเขากระแทกใช่ไหม เด็กจูก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งมีแรงแค่นี้เหรอกระแทกอีกดิกระแทกอีกดิเอาเลยเอาแรงเลยพี่เขาชอบเอออย่างเงี้ยแล้วแบบอื้อฮือจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือแบบมันเสียวมันฟินแล้วแบบก็เลยแบบอมแล้วปากอะมันแบบมันก็ออกเสียงมากไม่ได้เนาะแอดเพราะว่าเคสองอันอะมันก็อยู่ในปากเราแล้วแบบ
<chuckles> อืม
อีกข้างหนึ่งก็แบบเราก็พยายามว่าอมสลับกันสลับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
อา
แล้วพอสักพักหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เอาอยู่เนี่ยคือน้องเขาก็เสร็จ
อ๋อ
อีกคนนึงคนที่เขินๆเนี่ยที่มาจากในแอปเนี่ยก็มาเสียบต่อ
โอ้
แต่ของน้องเขาอะแข็งมากๆน้องเขาแข็งแบบแข็งโป๊กอะแต่น้องเขาไม่ได้ใหญ่คนนี้คือไม่ได้ใหญ่แต่ว่าแข็งแบบโอ้โห
เออ ครับ อา
แข็งแบบโอ้โหเสียวมากเออแล้วแบบน้องเขาแรงดีคนนี้ก็แรงดีเหมือนกัน
อา อา
ก็เอาเสียบท่าหมาต่อคนที่สองแล้วก็อีกคนนึงก็ให้พอเขาเสร็จใช่ไหมเขาก็ถอดถุงออกแล้วก็ให้เราอมให้ต่อ
ครับ โอ
ส่วน้น้องส่วนเด็กคนที่ว่า เด็กตัวเนี้ยน้องมันก็ให้เราอะอมให้อมให้แล้วน้องมันก็ ยังไงอะนอนนอนราบลงแล้วทีเนี้ยมันก็จะหงายหน้าขึ้นใช่ไหมแอดแล้วทีเนี้ยน้องก็เอาหัวมาซุกใต้นมเราแล้วน้องก็ดูดให้อีกคนหนึ่งก็มาดูดนมให้เรา
ครับๆโอ้ เออ
โอ้โหเสียวมือเราก็ต้องเอื้อมมือไปชักให้สองคนแล้วก็เล่นเล่นเคน้องอ่ะ ฟินมากอื้อฮือพอคนนี้เสร็จปุ๊บน้องเขาก็เอาคือน้องเขาจะเอาแต่ท่าหมากันอย่างเดียวเลยพอมาอีกคนนึงเด็กจูนอะจะเป็นคนเสร็จช้ามากๆเขาจะเป็นคนแบบความหื่นกระหายเขาชอบเห็นเวลาเราอะโดนกระทำ
<chuckles> ครับ โอ้โฮ
ยิ่งถ้าเวลาเราโดนกระทำแรงๆอะเขาจะแบบ
เออๆ
อื้อฮือ
โอ้
แบบเนี้ยแบบคือน้องใช่น้องก็แบบน้องเขามีอารมณ์แบบคือยิ่งเราโดนแบบแรงเท่าไรอะน้องเขาแบบอื้อฮือ
ยิ่งมีอารมณ์ อืม
แบบน้องเขาหมั่นเขี้ยวมากแล้วแบบเขารู้สึกแบบว่ารู้จูนอะรู้สึกได้เลยนะว่าน้องเขาแบบชอบให้เราอะโดนกระทำ
อาๆครับๆ
แรงๆอืม แล้วทีเนี้ยก็พอน้องคนนี้เสร็จอีก เด็กตัวเนี้ยคือเขาก็เอาต่อแต่เขาก็ไม่เสร็จนะก็คนสองคนนั้นก็พอเสร็จปุ๊บเขาก็ไปล้างเนื้อล้างตัว
อา
ทีนี้เขาก็คุยกันสักพักหนึ่งจูก็ยังนัวเนียกับเด็กกันอยู่เพราะว่าเราก็ยังไม่เสร็จเนาะ
อะฮะ ครับ
เราก็ยังนัวเนียเล่นกันอมให้จูก็อมเล่น MK ก็คือเคน้องเขาก็ยังแข็งขึ้นอยู่อะ
เออ
ทีนี้เราก็นั่งนั่งขึ้นบนน้องเขาเสียบลงเลยแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงสับส่วนอีกคนนึงคนที่เสร็จคนแรกเนี่ยคนที่แบบที่จะบอกว่าเคเขายาวอ่ะ
ครับ อาๆ
เขาก็จะมาลูบ เขาก็จะมาลูบเด็กเราแบบลูบว่าเอ้ยทำไมมีอารมณ์ไหมเป็นยังไงเสียวเปล่า
อาอื้อฮือ
อะไรอย่างเงี้ย ก็มาบิวให้เพื่อนตัวเองว่าเฮ้ยเสียวไหมชอบไหมเขาก็มาเล่นขนนมให้ด้วยนะแล้วแบบคือแบบ
โอ้โฮ
โอ้โห อะไรกันเนี่ยแล้วแบบมันก็พาเราเสียวไปด้วยอะ
เออครับ
ก็จูนก็กระแทกกระแทกไปสักพักหนึ่งแต่ก็เราก็ยังไม่เสร็จ
อ๋อ เออเออ
เด็กก็ยังไม่เสร็จแล้วก็แบบลงมานอนแล้วก็เล่นอมให้เขี่ยให้ปกติก็คือเล่นนัวเนียกันอะนะแอด
เออเออเออ
แล้วก็ส่งพอสักพักหนึ่งสองคนนั้นก็แบบว่าถ้างั้นก็ขอตัวกลับก่อนละกันเนาะ
เอา
อืมพอสักพักหนึ่งใช่เขาก็คือคนละน้ำหนึ่งเขาก็เสร็จแล้วเขาก็กลับ
จะกลับแล้วเหรอ อ๋อ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะดิแอด
อ๋อ ทำไม
เด็กจูนโทรหาอีกคนนึง
หมายถึงว่าเด็กอีกคนโทรหาเหรอ
เพื่อให้แบบ อีกคนอีกเด็กจูนคนที่ว่าจะพาเด็กมาเอาจูนนะนั่นแหละน้องคนนั้นแหละคือเด็ก
อ๋อมันเหลืออีกคนหนึ่งที่เป็นเด็กเราที่อยู่กันสองคนแล้วตอนนี้
ใช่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 ก็คืออยู่กันสองคนสักพักหนึ่งแล้วก็คือน้องเขาก็จะอยู่จนนู่นแหละจนออกจากโรงแรมเลย
อ่าฮะ
แล้วคือน้องก็จะดิวเด็กมาให้ดิวคนมาให้นางก็ทักหาเพื่อนนาง
อ๋อ
ว่างไหมทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็แบบคอเห็นหน้ากันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะเราเองอะก็คือโป๊อยู่
อืม
เห็นนมทั้งน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบก็
หมายถึงวิดีโอคอลอย่างนี้เหรอให้ดู
ใช่ใช่ใช่วิดีโอคอลอยู่
อู้ ย
แล้วทีเนี้ยเด็กก็บอกว่าเฮ้ยพี่จะมาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีแบบมีคนอยากให้รอมีคนรออยู่นะ
เออ เออ
คนเนี้ยสเปคพี่เลยแบบ
เออ เออ
อวบๆอ้วนๆแบบสเปคพี่น่าจะชอบเลยแหละเออ
เออ
แล้วทีนี้คนเนี้ยมาแล้วแบบคนเนี้ยพอมาถึงอะพอสักพักหนึ่งคือเขาทำงานอยู่เนาะแล้วเขาก็มาเสร็จงานปุ๊บแล้วเขาก็มาเลยก็มาถึงกันก็ประมาณก่อนเที่ยงประมาณ11
อ๋อ
โมง
ครับ
ใช่แล้วพอเขามาถึงเขาก็แบบยังเขินๆยังไม่กล้าคือตอนนั้นตูนกับเด็กก็กำลังกินข้าวกันอยู่เนาะสั่งข้าวมากินกันก็นุ่งผ้าขนหนูกันต่างคนต่างนุ่งผ้าขนหนูแล้วก็นางก็เข้ามา
อืม อันนี้คือมากี่คนมา
นางก็แบบ
มาเพิ่มคนเดียว
คนนี้มาเพิ่มคนหนึ่งใช่มาเพิ่มคนหนึ่งก็เท่ากับว่ารอบเนี้ยก็ยังมีเด็กจูนแล้วก็มีคนใหม่ที่มาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็เป็นสอง
อ๋อ อ๋อ อ่า
แล้วก็ทีนี้ก็บอกว่าก็เลยบอกว่านั่งรอก่อนนะกินข้าวมาหรือยังกินไหมเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับกินเลยแล้วเราก็เลยสั่งแบบว่าหรือว่าจะกินเราถ้าจะกินเรารอแป๊บนึงนะเราขอกินข้าวก่อนเราขอเติมพลังก่อน
เออเออเออ
แต่คนเนี้ย
หมดแรงหมดแรง
คนเนี้ยคนเนี้ยสูงร่างแบบไม่ผอมแต่ก็คือแบบร่างชับๆร่างเหมือนอารมณ์แบบเหมือน
ครับ
feel แบบมาเฟียสักลายเยอะๆอืม
อ๋อ
แล้วของเขาอ่ะก็ฝังมุกด้วยฝังมุก3 เม็ดอืม
โอ้โห
คือมันดีเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เนี่ยฟังของฟ้าแบบฝังมุกด้วยใช่ไหมบอกอุ๊ย่
ใช
เสียวคนนี้ก็ฝังมุกแล้วแบบมันเสียวมันเสียวจริงๆมันเสียวมากแอดแล้วของเขาก็คือมันไม่เล็กอะมันไซส์คือแบบ
เออ
ประมาณ56
โอ้โห
หรือจะไม่ถึงแต่ก็ใหญ่อะแอดแต่ก็ใหญ่อะเออแต่ก็ใหญ่อะแล้วเขาแบบไม่คิดว่าคือปกติจะเจอแบบร่างใหญ่แล้วเคน้องจะเล็กแต่นี่คือแบบร่างใหญ่ร่างซับร่างแบบดูภูมิฐาน
เออ เออเออเออ อ่า
แล้วก็เคใหญ่ด้วยเออแล้วมาสักลายแบบโอ้โหดูดีมากใช่
อืมอืมแล้วฝังด้วย
แล้วก็เลยแบบพอเขาถอดเสื้อเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยถอดเสื้อหุ้ยสักลายด้วยเหรอขอดูลายหน่อยได้ไหมพอขอดูลายเท่านั้นแหละลิ้นจูนก็แบบไปเลียที่หัวนมเลยแบบ
โอ้โห
แล้วทีนี้เขาสะดุ้งเขาตกใจอะแอด
เออเออ
แล้วทีนี้จูนบอกว่าเป็นอะไรเออจูนเลยถามว่าเป็นอะไร
เออ
ก็เลียนมข้างนี้เสร็จปุ๊บก็มาเลียนอีกข้างนึงแต่ตอนนั้นคือเขายังไม่ได้ถอดกางเกงนะ
เออ ครับ
แล้วก็เด็กจูนนางนั่งกินข้าวอยู่พอนางเห็นจูนโดนกระทำคืออีกคนหนึ่งเด็กที่มาใหม่คนหนึ่งที่มาใหม่เนี่ยเขาก็แบบถอดผ้าขนหนูเราอะดึงผ้าขนหนูออกแล้วเขาก็มาบีบนมก็มาขยำนมมาดูดนมให้อีกคนเด็กจูนก็เลยแบบว่าอื้อหือมันน่าจริงๆน้องเขาแบบตักกินข้าวอยู่น้องเขาลุกขึ้นไปบ้วนปากแล้ว
เออ
น้องก็มาจัดการแล้วแบบมาผลักเราคือแบบผลักแบบผลักแรงๆอะแอด
เออ
นั่นแหละแล้วแบบคนที่มาใหม่อ่ะเขาก็แบบอุ้ยทำไมรุนแรงจังอะไรอย่างเงี้ยบอกก็เลยบอกน้องว่าเธอแบบรุนแรงแบบนี้แหละมันดีแล้ว
เออ
เราชอบ
เออ
แล้วเด็กจูก็เล่าให้ฟังว่าคนเนี้ยดุเดือดเหมือนกันนะดุเหมือนกันนะชอบแบบเขาสายแบบรุนแรงนะ
ครับ
จูก็เลยบอกว่าเธอรุนแรงเหรอแสดงว่าก็สายเดียวกันนะดิเออ
เออ
ก็สายเดียวกันนะดิ
อุดมการณ์เดียวกัน
ใช่เคมีตรงกันเลยอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยบอกไว้ว่าถ้าเธอซาดิสอะเราก็ซาดิสนะแล้วบังเอิญเราอายุเท่ากันด้วยบอกว่าเธอจัดหนักๆนะเรารออยู่
โอ้โห
ก็ บอกนะบอกเธอจัดหนักๆนะเรารออยู่พอสักพักหนึ่งอาจูนก็ถอดกางเกงให้นางเลยคือนางก็ไม่ยอมถอดก็เลยแบบมาถอดกางเกงเถอะเดี๋ยวถอดให้
อืม อืม
จูนก็ถอดกางเกงให้น้องให้เขาใช่ปะแล้วทีเนี้ยก็อมเคเขาอะแล้วเคเต็มปากมุกก็วิ่งอยู่ในปากอะแอด
โอ้โห
มุกก็วิ่งอยู่ในปากอะมันก็ลูดขึ้นลูดลงลูดขึ้นลูดลงอะ
เออ
แล้วเราเป็นคนประเภทที่แบบว่าเวลาอมอะก็จะแบบอมชอบอมมิดอะแล้วพอเขาเห็นว่าเราอมมิดใช่ไหมเขาก็จับหัวจูนอะแล้วเขาก็แบบกดอะกดแล้วแบบกดแล้วทีเนี้ยน้ำลายมันก็เป็นยางอะแอด
โอ้มันก็ออกเลย
น้ำลายมันเออใช่ ก็คือแบบออกออกออกอย่างเงี้ยอื้อหือ
เออ
น้ำลายเป็นยางเลยแล้วทีเนี้ยพอออกมาปุ๊บจูนก็มองหน้าแบบทำไมชอบเหรอชอบแบบนี้เหรอ
เออ เออ
ชอบแบบนี้เหรอมองหน้าดูหน้าน้องเขาก็แบบเขาบอกใช่ชอบ
เออ
ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเขาชอบอะไรแบบไหนแบบไหนพอสักพักหนึ่งอ่ะทีนี้เด็กจูนเนี่ยมันมาถึงมันก็มาบีบมาขย้ำมาแบบเอาของเล่นคือจูนก็จะเอาตัวเครื่องสั่นอะนะมาด้วยใช่ป่ะ
โอ้โหมีอุปกรณ์ด้วย
แล้วก็ นางก็มาทำให้ใช่แต่ก็คือไอ้ที่เป็นแบบตัว ดิโดอะไรเนี่ยคือแบบไม่ได้เอามาเลยเอามาแต่ตัวเครื่องปั่นอย่างเดียวใช่
อืม อ๋อ
แล้วน้องเขาเลยแบบหยิบมาแล้วก็แบบมาทำให้เราบอกว่าพอมาทำให้เราใช่ไหมทีเนี้ยเขาสองคนน่ะก็มองคือมองแบบว่าเราจูนก็แบบมันเสียวแอร์เข้าใจอารมณ์แบบคือเราเอาของเล่นอะช่วยตัวเองบ่อยจนแบบมันรู้จุดตัวเองว่ามันเสียวหรือมันไม่เสียว
ครับ
แล้วพอเราเสียวเราก็จะแบบโอ๊ยแบบมันเสียวทำไมทำอย่าจี้แบบนั้นได้ไหม
อา เออ
มันเสียว
เออ
มันเสียวโอ๊ยแบบหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนบอกน้องหยุดก่อนเธอหยุดก่อนไม่ไหวแล้วมันจะเสร็จก็แบบถ้าจนเสร็จนี่คือแบบมันจะแบบโอ้โหน้ำมันจะเยอะคือแบบไม่อยากให้น้ำมันเยอะเกินไปอย่าแอดนึกออกมา
เออ เออ
แล้วทีเนี้ยคนไออีกคนหนึ่งอะเด็กใหม่ก็แบบเข้ามาแล้วก็บอกว่ามาพร้อมยังอยากโดนแล้วนางก็เราอะนอนลงแล้วก็นางก็ตอนนั้นยังไม่ใส่ถุงเนาะนางก็เอาหัวเขาเอาหัวมาถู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 กับเม็ดแล้วแบบเด็กเราอะก็มาดูดนมอยู่แล้วก็จับเด็กของจูนอะจับเคของเขา
เออ เออ อืม
แล้วก็ให้มาถูที่เม็ดเรา
ครับ
ถูแล้วก็ลูดขึ้นลูดลงลูดขึ้นลูดลงอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออเออ
แล้วแบบมันเสียวมันพาแบบอยากแบบโดนเสียบเข้าไปข้างในแล้วอะ แล้วทีนี้พอสักพักลูดเขาก็ลูดขึ้นลูดลงลูดขึ้นคือแบบมันถูจนเม็ดแบบขนลุกอะแบบอยากโดนอะมันอยากโดนแล้วอยากโดนแล้วอะ แล้วพอสักพักหนึ่งอะเด็กจูนก็เคของเขาใช่ไหม
อืม
พอเขาใส่ถุงยางเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็แบบเอาให้ตรงๆรูแล้วอีกคนนึงแบบเขาก็กระแทกมาแบบปึ๊กแบบปักเลยแบบโอ้โหแล้วเขาก็แบบกระแทกแบบโอ้โหแรงมากแอด
ครั้งแรกกระแทกสุดลำอย่างงี้เหรอ
แรงดี ใช่แอดแบบปับเลยแบบโอ้โหแบบโอ้ยเสียว เสียวมากแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบจับที่แขนเขาแล้วบอกว่าเธอเอาเขาแรงๆนะ
เออ
เขาแรงๆนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็แบบจับขาเราพาดที่ไหล่เขาแล้วแบบเขาก็แบบแทกกระแทกแบบโอ้โห
อืมอืม
ตอนนั้นแบบมันไม่ไหวอะแบบมันเสียวมากแล้วมันจุกมากๆแล้วแบบพอมุกมันวิ่งอยู่ข้างในอะนั่นแหละคือความฟินที่แบบว่า มันเสียดสีแล้วมันถูกับมดแบบไอตัวข้างในเราอะแล้วแบบมันยิ่งเสียวหนักกว่าเดิมอีกโอ้ยแล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็เขาออกแล้วทีเนี้ย
เออเออ เออ
เขาก็ก้มลงมาเขาก็แบบมันเล่นให้มันเล่นมาทำให้สักพักหนึ่งอะทีนี้จูนก็ผลักเขานอนลงทีนี้จูนก็
เออ เออ
ขึ้นคล่อมแล้วก็เอาซอยซอยซอยเอาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งก็เขาก็ให้จูนก็ขึ้นจูนก็แบบนั่งยองๆแล้วก็กระแทกแบบปั๊บปั๊บปั๊บกระแทกกระแทกกระแทกแรงๆเลย
ขึ้นลงขึ้นลง
แล้วใช่แล้วตอนนั้นคือเขาเอาถุงออกแล้วก็ มาเสร็จคือมันเราแบบ feel มันเข้ามามันก็ไม่ไหวเนาะแอนเนาะ
เออเออเออ
แล้วทีเนี้ยคือแบบมันไปตามน้ำเลยอ่ะมันไปตามน้ำเลยคือเราก็ต้องแบบมันหยุดไม่ได้อ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็แตกข้างในเราแบบน้ำเต็มรูอ่ะ
เออ โอ้โย
แล้วเราแบบมันเสียวมากพอถอดจากเขาเสร็จปุ๊บมาเสียบให้เด็กเด็กจนอีกทีเนี้ยน้ำก็เต็มของเด็กเลย
เออ อ๋อ
อืม นั่นแหละแล้วพอทีนี้ก็ เล่นนัวเนียกันแล้วก็เอาของเล่นมาทำให้ สักพักหนึ่งก็แยกย้ายอืม <chuckles> แล้วก็ต่ออีกคนนึง <chuckles>
คือคนที่ห้า
ใช่คนที่ห้าก็คือไป
คนที่ห้านี่คือมาต่อเนื่องเลยหรือว่าทิ้งระยะห่าง
ค่ะทิ้งระยะห่างประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วก็ไปที่ใหม่ นัดเขามา
อ๋อย้ายไปที่ใหม
ใช่
่
ใช่นั่นแหละ แล้วก็คนเนี้ยหน้าตาดีเป็นทรงแบบเป็นทรงเอสักลายเต็มหลังหน้าตาหล่อมากอืมแล้วคนเนี้ยชอบเอาประตูหลังด้วยแอดแล้วแบบคนนี้รุนแรงสุดๆแบบร้องจนแบบจนร้องแบบทารุณมากเขาแบบเขาทำถึงแบบทารุณเราสุดๆอ่ะอืมจนแบบโอ้โห
อ๋อ อ๋อ โอ้ ย แล้วคนที่ห้าเนี่ยเด็กเราไปด้วยไหมหรือว่าไม่ไปแล้ว
ไม่ไม่ได้ไป
อ๋อคือนัด2 ต่อ 2กับคนที่ห้าโดยเฉพาะโอ้โห
ใช่ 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 นั่นแหละแล้วก็แยกย้ายก็คืนนั้นก็คือ 6 โมงเย็นอะตั้งแต่9:30จนถึง6
อืม
โมงเย็นอืม
อื้อหือวันเดียวห้าคนในวันเดียว
วันเดียว ใช่
โอ้ยเอาแรงมาจากไหนพี่จูน
<chuckles> มันแบบอื้อฮือมันหยาบมากๆอะแบบโอ้โฮแอปมันพูดไม่ถูกอะแบบพอเราโดนแรงๆโดนหนักๆอะมันทำให้เรารู้สึกโอ๊ยเสียวมันฟินมากมันดีมากอืม
โอ้ ตายตายแล้ววันนี้ล่ะวันนี้แบบมีซัมตรงซัมติงอะไรหรือว่ามันต้องพักแล้ว
พักผ่อนช่วงวันนี้เคลียร์ต้องเตรียมของร้าน
อ๋อเอ
<chuckles> ก็เรื่องก็ประมาณนี้
อ เออโอ้โหพี่จูนเล่าเรื่องได้แบบเหมือนเดิมเลยอ่ะพี่จูนเล่ายังไงก็อย่างนั้นเล่าแบบเห็นภาพเห็นเนื้อเห็นน้ำเห็นทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหมันนึกภาพตามได้โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันพี่จูน
<chuckles> อืม ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากพี่จูนขอบคุณมากที่ยังไม่ลืมกันนะกลับมาจัดรายการครั้งนี้พี่จูนก็ยังมาเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังอยู่
ค่ะ คิดถึงคิดถึงและรักเหมือนเดิมค่ะ
โอเคครับพี่จูนขอบคุณมากครับพี่จูนสวัสดีครับ